สวัสดีครับ พบกับรายการ บอก เล่า ความ ข่าวดี แปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กรมบัญชีกลางจะโอนเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิด เข้าบัญชีผู้มีสิทธิ์รับเงิน รัฐบาลได้จัดทำโครงการเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิด โดยกรมกิจการเด็กและเยาวชน กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ เป็นหน่วยงานรับผิดชอบ และกรมบัญชีกลางเป็นผู้โอนเงินให้ผู้มีสิทธิ์รับเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิด หกร้อย บาทต่อเดือน ตั้งแต่แรกเกิดจนถึงอายุ หก ขวบ จะมีการจ่ายเงิน ให้ผู้มีสิทธิ์ทั้งตกเบิกรายเก่าตรงงวดรายใหม่ ที่มีการลงทะเบียนถูกต้องแล้ว โดยกรมบัญชีกลางจะโอนเงินเข้าบัญชีผู้มีสิทธิ์รับเงิน อุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิด ทุกวันที่ สิบ ของเดือน หากเดือนใดวันที่ สิบ ตรงกับวันหยุดราชการ จะจ่ายในวันทำการก่อนวันหยุดนั้นๆ เช็คเงินอุดหนุนบุตรขึ้นสถานะแบบไหนต้องแก้อย่างไร ทำไมเงินยังไม่เข้าบัญชี เงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดจะเข้าวันไหน ใครลงทะเบียนไว้แล้ว แต่ยังติดสถานะ E ต่างๆอยู่ ลองมาเช็คและรีบแก้ไขเพื่อจะได้รับเงิน คุณพ่อคุณแม่ที่อยู่ในครัวเรือนที่มีรายได้เฉลี่ยไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อคนต่อปี และมีบุตร แรกเกิดจนถึง หก ขวบ สามารถลงทะเบียนเพื่อขอรับเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดจำนวน หกร้อย บาทต่อเดือน ได้ตามสิทธิสวัสดิการสังคม แต่หลายคนเคยลงทะเบียนไปแล้วก็ยังไม่ได้รับเงินอุดหนุนบุตรสักที หรือบางคนอาจถูกปฏิเสธการจ่ายเงิน ถ้าอย่างนั้นลองมาตรวจสอบกันว่าสถานะ E ต่างๆที่ขึ้นอยู่ในระบบหมายถึงอะไร ยังติดขัดตรงไหน และสามารถแก้ไขได้อย่างไรบ้าง ใครมีสิทธิ์รับ เงินอุดหนุนเด็กแรกเกิด ผู้ที่สามารถขอรับเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิด ต้องมีคุณสมบัติคือ เด็กแรกเกิดที่มีสิทธิ์ ต้องมีสัญชาติไทย พ่อแม่ของเด็กต้องมีสัญชาติไทย หรือคนใดคนหนึ่งมีสัญชาติไทย เด็กต้องเกิดตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เป็นต้นไป จนมีอายุครบ หก ขวบ อาศัยอยู่กับผู้ปกครองที่อยู่ในครัวเรือนที่มีรายได้น้อย ไม่อยู่ในสถานสงเคราะห์ของหน่วยงานของรัฐหรือเอกชน ผู้ปกครองที่มีสิทธิ์ลงทะเบียน มีสัญชาติไทย เป็นบุคคลที่รับเด็กแรกเกิดไว้ในอุปการะ ไม่ใช่พ่อแม่ก็ได้ เด็กแรกเกิดต้องอาศัยรวมอยู่ด้วย อยู่ในครัวเรือนที่มีรายได้น้อย คือสมาชิกในครัวเรือน มีรายได้เฉลี่ยไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อคนต่อปี นำรายได้รวมทั้งครัวเรือน หนึ่ง ปี มาหารด้วยจำนวนสมาชิกในครัวเรือน มีประกันสังคมหรือไม่มีก็สามารถลงทะเบียนได้ หมายเหตุ มารดาที่อยู่ระหว่างการตั้งครรภ์ยังไม่ต้องมายื่นคำร้องขอลงทะเบียนขอรับสิทธิ์เงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิด รอให้คลอดบุตรก่อนจึงลงทะเบียนได้ ตรวจสอบสิทธิ์เงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดได้ที่ไหน เข้าเว็บไซต์กรมบัญชีกลาง กรอกหมายเลขบัตรประชาชนผู้ลงทะเบียน และเด็กที่ยื่นขอรับสิทธิ์ ใส่รหัสยืนยันรูปภาพ กดปุ่มค้นหาข้อมูล หากได้รับสิทธิ์แล้วระบบจะขึ้นข้อมูลวันที่จ่ายเงินเข้าบัญชีในแต่ละเดือน หากไม่ได้รับสิทธิ์ใดๆ จะปรากฏข้อความไม่พบสิทธิ์ หากยังไม่เคยได้รับเงิน หรือติดปัญหาต่างๆ จะขึ้นตัวอักษร อี แสดงถึงสถานะของผู้รับสิทธิ์ณเวลานั้นๆ ผู้ปกครองที่ยื่นคำร้องขอสิทธิ์รับเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิด จะมีลำดับขั้นตอนดังต่อไปนี้ กรอกเอกสารการลงทะเบียนพร้อมแนบเอกสารประกอบการลงทะเบียน มารดาหรือบิดาหรือผู้ปกครองขอรับสิทธิ์รับเงินอุดหนุนณหน่วยงานที่รับลงทะเบียนใกล้บ้าน หน่วยงานรับลงทะเบียน อปต.เทศบาล สำนักงานเขต ตรวจสอบความครบถ้วน หน่วยงานรับลงทะเบียนปิดประกาศรายชื่อ ผู้มีสิทธิ์ สิบห้า วัน เจ้าหน้าที่บันทึกข้อมูลผู้มีสิทธิ์รับเงินอุดหนุนเข้าสู่ระบบฐานข้อมูล กรมกิจการเด็กและเยาวชน ประมวลผลรายชื่อ ผู้มีสิทธิ์ส่งให้กรมบัญชีกลาง กรมบัญชีกลางส่งรายชื่อผู้มีสิทธิ์ให้กรมการปกครองตรวจสอบสถานะรายบุคคล กรมบัญชีกลางโอนเงินเข้าบัญชีให้แก่ผู้มีสิทธิ์รับเงินอุดหนุน กระทรวงสาธารณสุขติดตามประเมินผลพัฒนาการเด็กที่ได้รับเงินอุดหนุน ข้อแนะนำ หมั่นตรวจสอบข้อมูลของท่านในระบบตรวจสอบสิทธิ์อยู่เป็นประจำ หากมีการเปลี่ยนแปลงที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ของท่าน ควรแจ้งเจ้าหน้าที่ให้แก้ไขข้อมูลของท่านให้เป็นปัจจุบัน เพื่อการติดตามของเจ้าหน้าที่จะได้รวดเร็ว หมั่นตรวจสอบบัญชีธนาคารที่ใช้รับเงินอุดหนุนของท่าน ว่าใช้งานได้หรือไม่ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ กรมกิจการเด็กและเยาวชน โทร ศูนย์สอง หกห้าหนึ่ง หกห้าสามสี่ ศูนย์สอง หกห้าหนึ่ง หกเก้าศูนย์สอง ศูนย์สอง หกห้าหนึ่ง หกเก้าสองศูนย์ ศูนย์สอง สองห้าห้าห้าแปดห้าศูนย์ถึงเจ็ด ต่อ หนึ่งสองหนึ่ง หนึ่งสองสอง หนึ่งสองสาม หนึ่งสามสาม หนึ่งสี่เจ็ด หนึ่งห้าสอง สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัด พมจ.ทุกจังหวัด ศูนย์ช่วยเหลือสังคม โอ เอส ซี ซี โทร หนึ่งสามศูนย์ศูนย์ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สำนักงานเขตในกรุงเทพ เมืองพัทยา อปต.เทศบาล บอกเล่าความ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง เพื่อติดตามคลิปใหม่ๆด้วย ขอบคุณครับ